พี่ไปใหม่มา ยังไง
นี่อันนี้พี่สักยังครับ
สักแล้วครับครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
หืม
ครึ่งตาละครึ่งขอบแล้วเนี่ย
ทำไมมันไม่มีเหมือน เข็มทิ่มลงเลย
ไม่เจ็บเลยเหรอ
อืม
ไม่รู้สึกอีก ตอนแรกเห็นกังวลมากเห็นเกร็งมากเลยนะ
โอ้ยผมกลัวครับตา
พี่เห็นถอนหายใจประมาณ20รอบ
ก็เลือกหลายร้านแล้ว ตาเราทั้งทีก็มั่นใจเลยจบ
ดูมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห ก่อน แฟนจะเสียครับ
แฟนเสียไปนานไหมคะ
<laughs> นานเพิ่งอยากเนี่ยครับแฟนเสีย กุมภา
อ๋อปีนี้เอง
ครับ ตั้งใจอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแหละ
แต่แฟนห้ามไว้
เก็บเสื้อผ้าเลยทีนี้แฟนเสียเราก็จัดเลย
จัดเลยไม่รอแล้วนะมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
อืม
มาเดี๋ยวมาทางนี้นิดนึง
แต่แต่มันก็ไม่เจ็บนะพี่ไม่มีความรู้สึกเลย
มันไม่เจ็บจริงๆแต่ก็บอกแล้วก็ไม่เชื่อตั้งแต่แรก
กลัวเนาะ
คิดไปก่อน
กลัวเนาะ
นอนคุยชิลสบาย
<laughs> ผมก็เก่ง
เมื่อกี้เห็นมีการตั้งท่าแบบเกร็งรอแบบเหมือนแบบ ไม่เจ็บแน่ๆอะไรเงี้ยคิดไปงั้น
เบาเบาจริง เหมือน ใน YouTube ที่ผมดูเลยนะ มือเบามาก